สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูพานท้าย ไม้ยมหอมนะครับ เคลือบสีมะเกลือ เป็นทรง cz Standard นะครับ แต่มีรองแก้ม สองข้างนะครับ เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ใส่ ชุด cz สี่ห้าสอง cz สี่ห้าสอง นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ อันนี้ก็ใส่ครอบไกเดิมได้เลยนะครับ กรงไกเดิม เดี๋ยวลองไปให้พร้อมใส่นะครับ โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยครับ รับทำทรงตามสั่งนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.